ตำบลเชิงทะเล อยู่ในเขตการปกครองของอำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอถลางไปทางทิศตะวันตกเป็นระยะทาง 8 กิโลเมตร ชื่อตำบลเชิงทะเลนี้ถูกเรียกขานตามภูมิประเทศของพื้นที่ เนื่องจากตำบลเชิงทะเลตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะภูเก็ต และเนื่องจากเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ราบชายฝั่งทะเล ชาวบ้านทั่วไปจึงเรียกชุมชนแห่งนี้ว่า บ้านตีนเล และเพี้ยนมาเป็นเชิงทะเล ตำบลเชิงทะเลมีจำนวนหมู่บ้านทั้งสิ้น 6 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านเชิงทะเล หมู่ที่ 2 บ้านบางเทา หมู่ที่ 3 บ้านหาดสุรินทร์ หมู่ที่ 4 บ้านป่าสัก หมู่ที่ 5 บ้านบางเทานอก และหมู่ที่ 6 บ้านลายัน ตำบลเชิงทะเลมีสถานที่สำคัญของตำบลได้แก่หาดสุรินทร์ หาดบางเทา เกาะกระทะ เกาะแว วัดเชิงทะเล วัดอนามัยเกษม หาดลายัน มัสยิดมูกันล่ม มัสยิดอันซอรีซุนนะห์หาดเลพัง อ่าวหินกล้วย หาดแหลมสิงห์ เป็นต้น ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพหลักคือ ทำสวน เลี้ยงสัตว์ ประมง และมีอาชีพเสริมคือ ค้าขาย และรับจ้าง
เหตุผลที่เลือกตำบลเชิงทะเลเป็นสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตประจำปี 2565 1. มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมให้การช่วยเหลือ รวมไปถึงผู้นำและคนในตำบลมีความสนใจใฝ่รู้ และให้ความสำคัญกับการจัดการข้อมูลเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ 2. เป็นตำบลที่ได้รับการสนับสนุน และมีการประสานงาน บูรณาการงาน รวมไปถึงงบประมาณร่วมกันกับส่วนราชการ หน่วยงานภาคีและอื่น ๆ ในด้านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แนวทางการพัฒนาสารสนเทศตำบลต้นแบบแบ่งออกเป็น 6 ขั้นตอน คือ 1. การบริหารจัดการ 2. การดำเนินงาน 3. การจัดทำ GIS 4. การจัดทำแผนงานบูรณาการ 5. การดำเนินกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ และ 6. การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ หากลงรายละเอียดขั้นตอนการพัฒนาสารสนเทศตำบลต้นแบบสามารถอธิบายขั้นตอนได้ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การบริหารจัดการ มี3สิ่งสำคัญคือ สถานที่ คณะทำงาน และวัสดุอุปกรณ์ ซึ่งทั้ง3ด้านที่กล่าวมานั้น ตำบลเชิงทะเล มีความพร้อมทั้งหมด ขั้นตอนถัดมา การดำเนินงานเริ่มจากมีการแต่งตั้งคณะทำงาน โดยมีคำสั่งอำเภอถลางที่ 81/2565 ลงวันที่ 28 มีนาคม 2565 เป็นตัวกำหนดบทบาทและหน้าที่ให้แก่คณะทำงาน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการแต่ละกระบวนการ และดำเนินการขับเคลื่อนไปตามแผนที่วางไว้ มีการจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ หรือ GIS เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ขั้นตอนถัดมาคือ การจัดทำแผนงานบูรณาการ กล่าวคือ นำข้อมูลแต่ละหมู่บ้านมาร่วมวิเคราะห์เพื่อจัดทำสารสนเทศในระดับตำบล เพื่อกำหนดทิศทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล เป็นการจัดทำแผนงานบูรณาการ ซึ่งหน่วยงานต่างๆ สามารถนำแผนงานที่ได้ไปดำเนินการสนับสนุนและส่งเสริมต่อไป หากกล่าวถึงข้อมูลที่นำมาใช้ในการวิเคราะห์ เราใช้ข้อมูลจปท.เวทีประชาคมในหมู่บ้าน และอื่นๆ มาวิเคราะห์ร่วมกัน ให้ได้มาซึ่งข้อมูลหลากหลายมิติ หลังจากวิเคราะห์ข้อมูลแล้ว ก็จะเป็นการดำเนินกิจกรรมหรือโครงการที่ร่วมกันคิดขึ้นมา ซึ่งคณะกรรมการสู่สารสนเทศตำบลเชิงทะเล นำข้อมูลจากการวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศตำบล โดยโปรแกรม CI จึงเกิดเป็นโครงการเชิงบูรณาการ และนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวน 2 โครงการ ดังนี้ 1. โครงการเผยแพร่ และส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากข้อมูลเพื่อการพัฒนาชุมชนตำบลเชิงทะเล โดยสนับสนุนการเลี้ยงไก่พื้นบ้าน เพื่อส่งเสริมด้านอาชีพ ลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ 2. การขยายผลพันธุ์ไก่พื้นบ้าน ให้กับครัวเรือนยากจนตามโครงการการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาอย่างเศรษฐกิจพอเพียง และขั้นตอนสุดท้าย คือการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ โดยประชาสัมพันธ์ข่าวสารการทำงานของศูนย์สารสนเทศผ่านทางช่องทางออนไลน์ ได้แก่ในสารสนเทศตำบลเชิงทะเล ช่อง YouTube และรวมไปถึง Facebook นอกจากนี้ยังมีช่องทางออฟไลน์ คือการประชาสัมพันธ์ ผ่านวิทยุกระจายเสียงในแต่ละหมู่บ้านของตำบลเชิงทะเลอีกด้วย
สวัสดีค่ะ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอถลาง วันนี้มามอบลูกไก่ให้กับครัวเรือนที่ยากจนนะคะ ของตำบลเชิงทะเลค่ะ
สวัสดีครับผมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่3ตำบลเชียงทะเลนะครับนายวิสุทธิ์เสียนพระนะครับเป็นประธานคณะกรรมการสารสนเทศตำบลนะครับวันนี้ได้มามอบแม่พันธุ์ไก่พื้นเมือง ไปตัวเมีย10ตัวตัวผู้3ตัวครับเพื่อให้กระจายรายได้ให้กับชุมชนนะครับ เพื่อให้ เกษตรตำบลไปเลี้ยงแล้วก็แพร่พันธุ์นะครับเพื่อแจกจ่ายให้กับลูกบ้านต่อไปนะครับ
สวัสดีนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐริกามานะบุตรนะคะ วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนของท่านนายกมานุษย์พันฉลาดนะคะตำแหน่งก็คือเลขานุการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลนะคะ วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนมอบนะคะ ไก่บ้านให้กับ ครอบครัวที่ยากจนที่สารสนเทศของพช.ถลางนะคะมอบให้แล้วก็ ในส่วนของอบต.ของเรานะคะ ตอนนี้ก็ได้ร่วมกิจกรรมกับพช.ถลางมาตลอดนะคะ แล้วก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี้ยของอบต.เชิงทะเลก็ได้มอบห้องสารสนเทศในการทำงานของคณะบริหารหรือทีมบริหารของพช.ของถลางด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางอุไรวรรณจำปาดะค่ะ เป็นครอบครัวต้นแบบที่ว่า ในชุมชนเพื่อที่จะว่าห้อง พัฒนาชุมชนเนี้ย เอานำไก่เนี้ยมาเลี้ยงเพื่อที่จะว่าพา ไปขยาย พันธุ์ต่อแล้วก็ไปมอบให้คนในชุมชนเพื่อจะมีรายได้มาช่วยในครอบครัว ให้มีรายได้เพิ่มหรือว่าให้มาเป็นอาหารสำหรับในครัวเรือน เพราะว่าไก่ที่ได้มาจากห้องพัฒนาชุมชนเนี้ยจะถ้าว่าเกิดว่าเป็นไข้ขึ้นมาจะนำไข่นั้นไปฟักเอง เพราะว่า ทำเกี่ยวกับตรงนี้อยู่ ได้เลี้ยงไก่อยู่แล้วก็ได้ นำไข่นั้นใหม่ฟักพอมันเป็นตัวขึ้นมาเราก็จะ นำ ไก่ที่ว่าฟักออกมาเนี้ย ไปให้คนในชุมชนเผื่อเขาจะได้มีรายได้เพิ่มแล้วก็เอาไปใช้เป็นอาหารในครัวเรือนค่ะ